ลมแรงมากฮะ สำหรับซุ้มด้านหน้าเนี่ยโอ้โห ข้างๆเป็นเมืองโบราณ ตรงนี้ออกไปทางถนนสุขุมวิทครับ แล้วก็นี่คือศาลเจ้าห้าพระองค์มูลนิธิโลกกตัญญูครับ โอ้ย ต้องขึ้นไปนิดนึงนะถึงจะได้มุมสวยๆนะ ตรงเข้าไปไกลนะฮะกว่าจะเห็นศาลเจ้าฮะ โอเค ด้านหน้ามูลนิธิธรรมกตัญญูเสียวรอใต้เฮงกงนะฮะ ก็งดงามเลย อลังการมากครับ วันนี้มาอยู่ที่ศาลเจ้าย่าน บางปูข้างเมืองโบราณฮะ เป็นศาลเจ้าสถาปัตยกรรมจีนที่สวยงามและโดดเด่นมากๆแห่งหนึ่งใน เมืองปากน้ำช่วงบางปูนะครับ ก็ ดูบรรยากาศคร่าวๆกัน นี่ฮะ โหอลังการมาก เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปข้างในด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆกันก่อน ก็มีการก่อสร้างปรับปรุงเพิ่มเติมเลยครับ ทางเข้าจากถนนสุขุมวิทอยู่ตรงนู้นเลยฮะ มีเพลงจีน สร้างบรรยากาศ ในศาลเจ้า อยู่ตลอดเลยนะครับเนี่ย โคมลอย อีกมุมหนึ่งนะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน มีรูปปั้นสิงโตอยู่ข้างหน้าด้วย สิงโตแบบจีน เอาขอบคุณมากครับ นี่ครับเป็นการ แกะสลักศิลปะนะฮะ สวยงามมากฮะเดี๋ยวดูรายละเอียด เป็นแบบจีนฮะเป็นมังกรเนี่ยดราก้อนบอล โอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศศาลเจ้ารอบๆกันนะ ก็จะมีการตกแต่งที่สวยงามมาก แล้วก็มีขนาดใหญ่ด้วย นี่ครับเป็น ชุดไหว้นะฮะ เพียบเลย โอ้ มีเบอร์ชัวร์แนะนำสถานที่ด้วย นี่ครับก็จะมีเบอร์ชัวร์แนะนำสถานที่ตามนี้เลยนะครับ ใครมีปีชงอะไรก็สามารถมาทำบุญได้ โอเค นี่เป็นเจ้าพ่อที่เราเข้ามาดูก่อนหน้า การตกแต่งก็สวยงามฮะ เป็นเกล็ดมังกร ไทยสวยเฮียฮะ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกไปอีกทางหนึ่งนะครับ มีการก่อสร้างศาลเจ้าเพิ่มเติม แล้วก็มีบรรยากาศเป็นกึ่งๆสวนด้วยครับ ทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะฮะ เจ้าแม่บังเกิดเกล้า ดวงไฟสติปัญญาดี มีจุดถ่ายรูปหลายมุมมากฮะ พระแม่กวนอิม ผมชอบเกล็ดมังกรที่ตกแต่งรอบๆมากฮะ เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากและแสดงถึงความปราณีตในการทำนะ เจ้าพ่อเสียหล่อไต้เทียนกง แปะกงนะครับ ก็จะมีดวงไฟแห่งอนาคต ตอนแรกนึกว่าสติปัญญาดี นี่มีประวัติศาสตร์ด้วยนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นสำนักงานมูลนิธินะ แล้วก็จะเป็นสวน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนอย่างงามเลยฮะ มีทั้งห้องอาหารแล้วก็ห้องน้ำครับ โอ้สวยมาก standee นี่ อันนี้เป็นขอเรื่องโชคลาภเงินทองนะฮะ เดี๋ยวดูสวนหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้ น้ำตกนะฮะเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นร่องรอยงานโคมไฟนะฮะ เดี๋ยวคงจะกลับมาจัดอีกครั้งในเร็วๆนี้ ตรงนั้นก็เป็นการตกแต่งแบบจีนที่หลากหลายฮะ นี่ก็เป็นลานจอดรถฮะ มีการตกแต่งตลอดทางเลยฮะ เป็นเสาหินแบบต่างๆฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นการบริจาคเพื่อก่อสร้างทางเดินแล้วก็ สร้างอาคารเพิ่มเติมครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเสร็จแล้วจะมาอัปเดตอีกทีครับ ดูจากการก่อสร้างก็คืบหน้าไปมากครับว่าจะเสร็จในเร็วๆนี้นะฮะ นี่ครับก็จะเป็นอาคารศาลเจ้า แล้วก็แบบนี้เลย อลังการครับ ไปดู อีกจุดหนึ่งฮะที่ยังไม่ได้มา โอเคครับ ก็วนกลับมาจุดหลักนะฮะนั่นคือเทพเจ้าห้าองค์แล้วก็เจ้าพ่อเสือครับ